ไอเด็กเอ๋อน่าส้นตีนดูมันทำดีเหี้ย เนี่ย ในโอ๊ตชาวเรือยิง อะไรของมึง ไอสัตว์ อะไร อะไรของมึง ตาจริงเหรอ พ่อแม่มึงอะ โง่ไอ้เหี้ย ดูมันทำ อันนี้ ตัดต่อยังกากเลยอ่ะ ดู อะไรของมึง โง่ไอ้สัตว์ ก๊อปเร็วนะด้าดีอ่ะ ขยะเน่า นะ เด็กเอ๋อเด็กเอ๋อนะส้นตีน อะไรถามเลยมึง ไร้สาระนี่เหี้ย โอ้ เด็กเป็ดนะส้นตีนไอ้สัตว์